สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม icanfly37 นะครับ และวันนี้ผมจะมา test คอมพิวเตอร์ที่ซื้อมาใหม่เมื่อหลายวันก่อนด้วย 3D Mark 13 Advanced Edition ในโหมด Fire Strike โหมด Extreme ว่าคะแนนจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ย้ำนะครับว่า 3D Mark 13 ของผมนั้นไม่มีการรวมสกอร์ แต่จะมี Graphic Score Physics Score และ Combine Score ครับ เพราะว่า 3D Mark ของผมนั้นไม่ใช่ Professional Edition นะครับ เอาละครับ เราก็ไปอยู่ในหน้าของ 3D Mark 13 Advanced Edition นะครับผม ใน Fire Strike Mode Extreme นะครับผม ก็เซตค่าตามนี้นะครับผม ตัด demo ทิ้งเป็น Full HD นะฮะ แล้ว Benchmark กันเลยครับ ฉากแรกสตาร์ทอยู่ที่ 70 เฟรมนะฮะ ก็โอ้สีค่อนข้างใช้ได้ครับ ไม่ได้ปรับสุดอันเนี้ย detail ครบทุกอย่างนะครับผม แสงนี่ก็สมจริงอยู่พอสมควรนะครับ ไหลลื่นครับในกราฟิก test 1นะฮะ ฉาก 2 สตาร์ทอยู่ที่ 37 frame rate นะครับผม ใช้ได้ครับ ไม่มีกระตุกเลยนะฮะ แต่อาจจะมี frame rate ร่วงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ใช้ได้นะครับ ทั้งสีทั้งแสง ทั้งไอน้ำ ทั้งฟองอากาศออกมาเต็มรูปแบบครับ ใช้ได้เลยครับ ฉากของ Physics Test ครับ สตาร์ทอยู่ที่ 40 frame rate นะฮะ 37 แล้วนะฮะ โอ้ สุดยอดนะครับ สำหรับ Core i7 670K ครับ สุดยอดครับ ไม่มีกระตุกเลยนะฮะ ฉาก Combine Test ครับ สตาร์ทอยู่ที่ 24 เฟรมนะฮะ ภาพสุดยอดครับ ใช้ทั้ง CPU และ GPU ทำงานประสานกันนะครับผม 20-30 frame rate นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับสำหรับ Combine Test เอาละครับ คะแนนก็ออกมาแล้วนะครับผมสำหรับ Fire Strike ในโหมด Extreme นะครับผม Graphic Score ครับ 13,665 ครับ Physics Score 11,992 ครับ Combine Test ครับ ผมขอบอกเป็น frame rate นะครับผมเป็น 24.18 ครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 8,000 8,000 9,000 ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้ครับสำหรับสเปคคอมแบบนี้เลยนะครับผม แล้วผมจะบอกสเปคคอมในใต้ description ของ YouTube นะครับผม โอเคครับ ก็ตามนี้ครับผม ก็จบไปแล้วครับสำหรับการ test คอมพิวเตอร์ตัวใหม่นะครับผม เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไร กด Subscribe เพื่อติดตาม กดไลค์ถ้าคุณชอบ สำหรับวันนี้ผม icanfly37 ครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ